สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูผักสวนครัวข้างบ้านเรานะคะ นี่คือต้นฟักค่ะ เราปลูกไว้ประมาณสิบต้นนะคะ ออกลูกเพียงหนึ่งลูก ปีนี้ฟักของเราจะไม่ดกนะคะ เพราะว่าเจอน้ำท่วมจ้า พอเดือนนี้น้ำก็จะท่วมทุกปีค่ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้คลองสุนัขหอนนะคะ แต่บ้านเราก็จะปลูกผักหลายอย่าง ปลูกผลไม้หลายชนิด นี่คือกระลิงปิงนะคะ ถึงน้ำจะเค็มแต่เราก็ปลูกได้ค่ะ อันนี้คือต้นมะละกอค่ะ มะละกอนี่ก็เป็นยากมากนะคะ ปลูกยากมาก อันนี้เราจะพามาดูพริกค่ะ พริกดกนะคะ สาเกเราก็ปลูกนะคะ อันนี้ต้นทับทิมค่ะที่เราปลูกไว้แต่ไม่ค่อยได้กินเพราะว่ากระรอกเยอะมาก พริกค่ะจะดกมากเลยค่ะ พริกสมัยก่อนคิดว่าพริกจะปลูกยาก แต่จริงๆแล้วปลูกไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ต้นลูกหม่อนจ้า เราเพิ่งตัดไปนะคะ ผักสวนครัวของเราก็จะมีหลายชนิด มีใบกะเพรา มีโหระพา ผักบุ้งจีน แล้วก็จะมีไม้ดอกกุหลาบ แล้วก็มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงนี้ก็จะออกลูกตลอดปีเลยนะคะ มะเขือพวงเราจะมี สามสี่ ต้นจ้า สวนเราก็จะมีทั้งดอกไม้แล้วก็ผักสวนครัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นการปลูกพริกค่ะ พริก แล้วก็ดอกไม้ต่างๆจ้า พริกของเราจะมีทุกจุดเลยนะคะ คือเราจะไม่ซื้อพริกทานเลยค่ะ แล้วเราจะมีปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้ด้วยนะคะ เฟื่องฟ้าชบา เดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ